สวัสดีคนราศีพิจิกทุกคนด้วยค่ะ ขอต้อนรับสู่ Messagetarotbyta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงสำคัญในเดือนกุมภาพันธ์จะมีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคนราศีพิจิกค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ บางคนแต่งงานกับคนต่างชาติไหมคะ เพิ่งแต่ง บางคนอยากจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ก็ได้ เพื่อที่จะไปแบบไปหาแฟนต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะ หรือคุณอยากจะย้ายไปอยู่กับแฟนก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่ได้เกี่ยวกับความรักอะ ตารู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจอะ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินให้มันดีขึ้นอะ เช่น อืม คุณจะพูดคำไหนคำนั้นนะ จะไม่ ทำไม่จริงแล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะ คุณจะทำจริงจังแล้วนะ อืม มันมีการ หรือมีความมีวินัยเกิดขึ้นบางอย่างกับคุณน่ะ คุณฉลาดต้องบอกก่อน คุณเป็นคนที่ อาจจะไม่ค่อยพูดก็ได้ คือพูดน้อยมากอะ ฟังเยอะ หรือ เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีอยู่แล้วนะคะ แต่คราวเนี้ยดูเป็นคนติดดิน คุณอาจจะแบบมีเงินอยู่ละ มีทรัพย์สินอยู่ละ แต่แต่งตัวสบายๆ ไม่ต้อง แต่งเพื่อให้คนอื่นมายอมรับ เพื่อให้คนอื่นรู้ว่าฉันมี ก็ฉันไม่ต้องการให้แบบ ไม่ต้องการให้ใครมายอมรับ เพราะฉันก็มีอยู่แล้วอะ อะไรแบบเนี้ย ตามองเห็น เช่น สมมุติถ้าคุณแบบ ช่วงนี้คุณเบื่อ เบื่อกับอะไรเดิมๆ เบื่อกับใครสักคนนึงอะ คุณก็อยากรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงให้มัน ดูสนุกมากขึ้นน่ะ หรือถ้าคุณคิดว่าเออธุรกิจอะ ทำยังไงดีนะ ที่มันจะมีเงินที่เยอะขึ้นน่ะ ช่วงเนี้ยก็จะเป็นช่วงของความคิด บางอย่าง แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนบางอย่าง อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความคิดที่แบบลองอย่างนี้ดูไหมนะ ลองทำอย่างนี้เราจะได้ไหมนะ อย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับอ่ะความรัก เกี่ยวกับธุรกิจ เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของคุณน่ะ ถ้า คนราศีพิจิกอาจจะรู้สึกว่าถ้าฉันต้องมั่นคงอะ อะไรสักอย่างในในสิ่งเนี้ย ที่คุณอยากจะมั่นคงอะ คุณจะต้องมาเปลี่ยน ที่ตัวของคุณเองอะ คุณรู้ หรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะคะ เช่นย้ายไปทำงานที่ใหม่ได้เงินเยอะกว่า หรือมีการเลื่อนขึ้นไปแล้วได้เงินเยอะกว่าก็ได้ ประมาณนี้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณ ขอดูหน่อยสิว่า การเปลี่ยนแปลงสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคนราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ มีเรื่องอะไรบ้าง ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วหรือเปล่า คุณจะมีธุรกิจสาขาสองหรือเปล่าคะ อืม อย่างแรกเลยก็คือตารู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ อาชีพคุณนะ มันจะมีความก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งอะ บางคน ไปเรียนรู้บางอย่าง เกี่ยวกับ ธุรกิจ ทั้งๆที่ตัวเองก็มีงานประจำอยู่ละ แต่ไปลงทุนบางอย่าง ให้อ่าอารมณ์เหมือนประมาณว่า ใช้เงินไปทำงานให้คุณ เอาเงินไปต่อเงินอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันงอกเงยอะในกุมภาพันธ์อะ มันมีแต่เรื่องงานอะ คุณทำอะไรไม่รู้แหละ มันอาจจะมีมากกว่าหนึ่งงานก็ได้นะ หรือคิดไว้อะ คุณรู้สึกว่าฉันทำมันเนี้ย แล้วมันแบบมันชีวิตต้องมั่นคงแน่ๆ ชีวิตต้องก้าวหน้าแน่ๆ แล้วมันเกิดขึ้นจริง มันคือการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่ สิ่งที่คุณคิดที่คุณทำเนี่ย จะทำอ่ะ หนึ่งคุณจะทำมันอ่ะ ได้ทำมัน แล้วกลายเป็นว่ามันมั่นคง มัน โอเคมากอ่ะ หรือบางคนอาจจะเป็นไปได้ว่า คุณสมัครงานอยู่ ในช่วงเนี้ยที่ผ่านมาแต่มันยังไม่ได้อ่ะ กุมภาพันธ์คุณได้งาน แน่ๆนะคะ คุณได้งานแน่ๆ แล้วก็ มั่นคงด้วย มันอาจเป็นเรื่องที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็ได้ มันเป็นการขยับขยายบางอย่างเกิดขึ้นน่ะ ถ้าคนที่มีธุรกิจอยู่แล้ว ทำบางอย่างอยู่แล้วอ่ะ มันก็จะขยายเติบโตแบบไวมาก ถ้าคนที่มีทั้งงานประจำ ทำทั้งธุรกิจ อย่าลืมไปพักบ้างนะ คุณจะเหนื่อยเลยแหละ แต่มันเหนื่อยแล้วมันแบบ มันเห็นน่ะ มันเห็นเงินเออ มันเห็นสิ่งที่คุณได้ มันคุ้มอ่ะ เออ แบบนั้นนะคะ ขอดูเพิ่มหน่อย มีแต่เรื่องงานเรื่องเงินเนาะ อืม ใครจะกลับมาจ๊ะ เอาเรื่องความรักก่อน มี The Lover ขึ้นมา แปดถ้วยคือใต้สำรับนะคะ อ่า ความรักเนี่ย คุณอาจจะมีคนที่อยู่ในใจคุณละ แล้วก็รู้สึกว่า อืม เขาจะกลับมา เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม เราจะแบบรักกันเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ อันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่ว่าคุณจะได้คุย คุณจะได้เคลียร์ หรือว่า ได้พูดคุยกับใครสักคนหนึ่งอะ เกี่ยวกับคนที่คุณรู้สึกดีกับเขาเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักเนี่ย The Lover มันอาจจะไม่ได้หมายความว่า เป็นคนรักอย่างเดียวอะ แต่มันอาจจะหมายความว่า เป็นญาติ เป็นครอบครัว เป็นพ่อแม่อะค่ะ พี่น้องอย่างนี้ก็ได้นะ คือถ้าคุณแบบ รู้สึกอะ ในใจคุณลึกๆอะ The High Priestess อะ มันมีสัญญาณบางอย่าง หรือมันมีความรู้สึกบางอย่างที่แบบ ตอนเนี้ย ตอนช่วงช่วงเนี้ยค่ะ สามเดือนสุดท้ายอะ มันเป็นช่วงของการที่ การกระทำในอดีตบางอย่างอะ มันจะส่งผล กับช่วงเนี้ย สามเดือนเนี้ย มันจะผุดขึ้นมา บางทีคุณอาจจะแบบจำไม่ได้ไปแล้วอะว่าเคยทำแบบเนี้ย แต่มันจะมาสะท้อนคุณอะ ให้คุณได้แก้มันอะ อันนี้ก็เหมือนกัน เช่นถ้าคุณเคย จบกับใครสักคนหนึ่งอะ ไปในมุมมองที่มันไม่โอเคอะ มันไม่ดีอะ คุณจะได้เคลียร์ มันจะชัดอะค่ะ เคลียร์กันขอโทษซึ่งกันและกัน เขาขอโทษเรา เราขอโทษเขาก็ได้เนี่ย มันจะมีแบบเนี้ยเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกดีว่าโอเค เราให้อภัยละ เราไปต่อได้ละ เราไม่ได้ยึดติดกับสิ่งนี้ละ เราไม่ได้แบบยัง คิดอะ เวลาที่เราโมโหหรือเรารู้สึกไม่ดีอะ เรายังคิดถึง ความรู้สึกนี้บ่อยๆอะ แต่กลายเป็นว่าโอเค เรามากลับมาเคลียร์กัน เราอาจจะแบบโทรคุยกันขอโทษอย่างนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันทำให้เบาขึ้นอะ มันทำให้แบบ เราไม่ รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอีกต่อไปอะ เพราะเขาขอโทษเราแล้วอะ มันจบอะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น มันเป็นการให้อภัยก็ได้ค่ะ กับคนใกล้ตัวก็ได้นะ หกถ้วยอะ หยิบยื่น สิ่งดีๆให้แก่กัน เหมือนหยิบยื่นดอกไม้ให้แก่กัน ไม่ใช่ก้อนหินแบบแบบปาก้อนหินใส่กันอะ แต่เป็นหยิบยื่นมิตรภาพดีๆที่มันเคยไม่ดีมาก่อนก็ได้อะ เรามาเคลียร์ค่ะ ตรงเนี้ย คือการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่เกิดขึ้น คุณจะได้มีการเดินทางด้วย อาจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน การเริ่มต้นเรื่องงาน การเริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตเนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์ด้วยเช่นกัน การเดินออกจากความรู้สึกบางอย่าง หรือการเดินออกจากสถานที่บางอย่าง ก็ได้นะคะ เนี่ย ลึกๆในใจคุณน่ะ มันอาจจะยังมีความรู้สึกบางอย่างที่ มันไม่ค่อยโอเคกับใครบางคนบางเรื่องอะ แล้วมันติดอยู่ในใจอะ ไอ้สิ่งนั้นอะมันจะได้เคลียร์ คราวนี้ตาขอลงลึกเรื่องของการงานของคนราศีพิจิกหน่อยค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ คุณจะลาออกหรือเปล่าอะ ตาขยายก่อนนะ อืม สมมุติ ตาต้องบอกก่อนว่า เวลา คนคนหนึ่งอะ ที่รู้สึกว่างานประจำมันไม่ตอบโจทย์อะ ทั้งๆที่มันตอบโจทย์มาตลอดอะ นั่นคือ จิตวิญญาณที่อยู่ในตัวคุณน่ะ กำลังบอกว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ที่ของเธอแล้วนะ สังเกตนะคะ คือสมมุติถ้าเราทำแบบงานมาเป็นสิบสิบปีเลยอะ แล้วมันดีมาตลอด อยู่ๆมันเริ่มไม่ดีอะ นั่นแหละสัญญาณ บอกว่าตรงนี้คุณต้องไปละ ในงานเนี่ย มันอาจจะมีบางเรื่องที่แบบทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค กับบุคคลน่ะ ก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังมาตลอดอะ เช่น บอกว่าจะเพิ่มเงินให้ไม่เพิ่ม บอกว่าจะเลื่อนขั้นให้ไม่เลื่อนอะ คุณจะรู้สึกว่า มันไม่โอเคอะ มัน มันคือความไม่ซื่อสัตย์ แล้วมันคือพูดไม่จริงอะ คุณก็รู้สึกว่าทำต่อไปมัน มันไม่ได้อะไรละ มันแย่ลงเรื่อยๆอะ คุณก็เลยอาจจะมีความคิดหนึ่งก็คือย้ายงานอะ สองก็คือคุณอาจจะมีธุรกิจบางอย่างที่คุณจับไว้อยู่แล้วอะ คุณอาจจะแบบเออลาออกจากตรงนี้ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไปทำธุรกิจก่อน แล้วก็ระหว่างนั้นก็ รอหางานไปด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาบอกว่า อย่าไป ทะเลาะกับคนที่คิดไม่เหมือนเรา อย่าไปเครียดกับคนที่ เป็นคนอื่น แล้วเขาเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ แค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นน่ะ คนบางคนอยู่ในชีวิตเราแป๊บเดียว แล้วเขาก็ไปอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าไปยึด ติด กับความรู้สึกเชิงลบกับใครบางคนให้มันมากนักอะค่ะ แต่จง ถามตัวเองว่าจริงๆแล้วอะคุณอยากทำมันไหม คุณอยากทำอะไรอะ แล้วก็ให้คุณเปลี่ยนแปลงที่ความคิดของตัวเองเป็นอันดับแรกนะคะ เรื่องงาน อาจจะมีคนที่คุณไม่โอเคอะ ขัดแข้งขัดขา คิดไม่ดี ทะเลาะกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณรู้สึกผิดหวัง มันอาจจะเป็นชนวนของการเปลี่ยนแปลงสำคัญก็ได้ว่า ฉันควรจะอยู่ต่อไหม หรือฉันควรจะไป ขอดูเรื่องของ ความรักค่ะ ใครก็ได้นะ ในเดือน กุมภาพันธ์ เหนื่อยจัง ความรักของคุณเป็นเหมือนเพื่อนกันหรือเปล่า เอาสำหรับคนที่มีคู่ก่อนนะ คุณอดทน กับบางเรื่องมาได้เก่งจังอะ คุณใจดีกับเขาจังเลยอะ คุณหรือเขาก็ได้สลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันดูเหนื่อยเนาะ คืออันนี้ต้องไม่รู้ ไม่รู้นะคะว่ามัน อยู่ อยู่ อยู่ด้วยกันน่ะ มันแบก เตี้ยอุ้มค่อมหรือ มันช่วยกันซับกันน่ะ หรือบางคนเหนื่อยหลังจะหักอยู่แล้วอะ แต่อีกคนนึงก็มาทับถม มันไม่ได้ช่วยให้ฉันผ่อนคลายเลยอะ แล้วคุณอยู่กับ ความสัมพันธ์นี้มาตลอดอะ คุณอาจจะมีความคิดบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้ว่า หรือว่าฉันควรจะยังไงดีวะ อย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณบอกว่าก็ปกติอะ คำว่าปกติอะ เหนื่อยเป็นปกตินี่คือคือแบบโห คุณเก่งมากเลยนะ ถ้าคุณรู้สึกว่า โอ้คุณตาเหนื่อยปกติเลย ก็เหนื่อยแบบนี้ปกติ แสดงว่าหนึ่งคือคุณรู้สึกว่ามันไม่ต้องเปลี่ยนอะไร นั่นคือความคิดของคุณนะคะ แต่ก็ไม่ต้องพูดอะไรให้คุณเปลี่ยนอยู่แล้วเนี่ย แต่หมายถึงสำหรับคนที่เขารู้สึกว่ามันแบบทำงานก็เหนื่อยละ ต้องมาเหนื่อยใจกับคนที่บ้านอะมันเหนื่อย มันอดทน มันแบบไม่โอเคแล้วอะอืม คน คนกลุ่มเนี้ยที่ไม่โอเคเนี่ย อาจจะมีความคิดบางอย่าง เช่น ไปปรึกษาเพื่อน ไปปรึกษาคนที่เป็นมีความรู้เยอะๆเนี่ย ให้เขาแบบถามเขาว่าควรจะทำยังไงดี หรือบางคนก็อาจจะไปดูดวงเป็นต้นนะคะ อืม รวมถึงสำหรับคนที่ไม่มีคู่ คุณมีความคิดที่แบบ ก็เป็นโสดมานานแล้วอะ ชีวิตก็มีแต่งาน เงินงาน เงินงาน กับตัวเอง ส่งเงินไว้ให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแพทเทิร์นเดิมๆเนาะ คุณอาจจะไม่ได้คาดหวัง <laughs> เรื่องความรักไปแล้วอะ คุณรู้สึกว่ามันผิดหวังมาบ่อยซะจนแบบ ไม่มีก็ไม่เป็นไรวะอะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นอะ ทุกวันนี้ก็ไม่ ก็ทำเท่าที่ทำได้ตลอด หรืออารมณ์เหมือนประมาณว่าทำงานก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วจะไปมีความรักได้ไงอะไรอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าคุณไม่ต้องการมัน มันก็จะไม่มาหาคุณอยู่แล้วอะ อะไรที่เป็นตัวตนของคุณที่คุณไม่ต้องการนะคะ ทุกเรื่องเลยอะ มันจะไม่มาหาคุณอยู่แล้ว เช่น แต่ว่าถ้าเราบอกว่าฉันอยากมีความรักอะ แต่ใจฉันบอกว่า โห มันยากจะตายไป แค่นี้ก็ไม่มีเวลาละ จะมีได้เหรอ อย่างเงี้ย คือหัวกับใจไม่ตรงกันอะ ใจคิดอะไร มันก็เป็นแบบนั้นอะ เราย้อนแย้งไม่ได้ เพราะมันคือพลังงานนะคะ อืม ความรักประมาณนี้นะ ดูเหนื่อยจัง คราวนี้เรามาดูสิ การเงิน คนราศีพิจิกค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นไง อาจจะมีการ ใช้เงินโดยที่ไม่ทันตั้งตัว แต่เงินมาจากงานของคุณนะคะ เช่น สมมุติคุณรองานใหม่อยู่ แล้ว ปรากฏว่า เอช อาร์ โทรมาว่า เออ ต้องเสียเงินประกันนะ หรือแบบต้องหักเงิน จากเงินเดือน เดือนแบบ สาม เดือนแรกนะ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย มันเป็นอะไรที่มันไม่ทันตั้งตัว แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะผ่านไปอะค่ะ อืม The Tower เนี่ย หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ คือซ่อมบ้านอะ ที่คุณอยู่ อย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม หรือคุณอาจจะได้ใช้เงินไปกับคนที่ อ่ะ เด็กกว่า หรือเนี่ย ควีนถือไม้เท้าหรือเด็กถือดาบเนี่ย ก็ได้ ซึ่ง ทุกครั้งที่คุณเสียเงินไป ไม่มีเรื่องเงินขึ้นมาเลยถามเรื่องเงิน ทุกครั้งที่คุณเสียเงินไป เดี๋ยวมันก็กลับมาทุกคน อย่าไปแบบ อุ๊ย ต้องใช้อีกละเนี่ย อย่าไปบ่นอะไรแบบนี้ค่ะ พอบ่นอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวคุณก็ดึงดูดให้เสียเงินอีก แล้วก็มีเรื่องให้บ่นอีก จงพูดเท่าที่เรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันสำคัญน่ะ แล้วมันจะไม่ส่งผลเชิงลบกับเราอะ เช่น ถ้าเราพูดถึงคนอื่นที่ไม่ดี คุณจงจำไว้เลยนะ ถ้าเราพูดอะไรออกไปอะ สิ่งนั้นมันจะเกิดกับเราด้วย เช่น ถ้าเรา พูดถึงคนคนหนึ่งไม่ดีอะ เราอะจะเจอกับเหตุการณ์นั้นด้วย แต่มันอาจจะไม่ใช่ทันที หนึ่งเดือนต่อจากนี้ สามเดือนต่อจากนี้ หกเดือนต่อจากนี้ เพราะฉะนั้นพูดด้วยใจที่ ไม่อาฆาต พูดด้วยใจที่เฉยๆก็ได้นะคะ อืม ขอดูบทสรุปหน่อย อุ๊ย ว้าว สิบเหรียญเด้อ อืม ใครมาให้คุณไปลงทุนแล้วบอกว่ารักคุณมากอะระวังด้วยนะคะ อืม เรื่องนี้นะ เรื่องเงินเนี่ย ระวังนะ แล้วก็รู้สึกว่าบางคนอาจจะแบบ รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจหรือว่าต้องเลือกอะไรในเดือน กุมภาพันธ์น่ะ เขาบอกให้คุณใช้ ความรู้สึกของคุณ เลือกแบบนี้เรารู้สึกยังไง ไม่เลือกแบบนี้เรารู้สึกอย่างไร นะคะ คุณจะได้แบบ ได้มีความรู้เยอะมากๆในเดือนกุมภาพันธ์น่ะ คำว่าความรู้มันอาจจะไม่ใช่ว่าคุณไปหาเองก็ได้นะ แต่มันมาจากสิ่งที่เขาสอนน่ะ สิ่งที่เขาเรียนรู้ เช่น จะมีคนมาหลอกเงินคุณน่ะ คุณก็เป็นความรู้ละ แค่นี้ค่ะ อืม มีเรื่องที่คุณจะต้องเพิ่มความมั่นใจนะ ในเดือนหน้า ขอดูคำแนะนำหน่อยจ้ะ หากคุณอยากให้ชีวิตมีความสุข หากคุณอยากเป็น The Empress หรือไม่ก็ King ถือถ้วยเนี่ย สบายๆ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องเครียดเนี่ย จงมองเห็นก่อนนะคะว่า คุณผูกมัด แปดดาบอะ ความคิดเชิงลบอะไรไว้กับตัวเอง มันถึงบล็อกไม่ให้สิ่งที่มันดีๆบางอย่างเข้ามาในชีวิต เราคิดอะไร เราคิดไปเองหรือว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีสติอยู่กับมันได้มากแค่ไหน หรือว่าเรากลัวไปก่อนเนี่ย ให้คุณมองเห็นความกลัวของตัวเองอะ แล้วคุณก็จะมองเห็นว่าคุณจะแก้มันอย่างไร นั่นเองนะคะ ขอดูไพ่ออราเคิลหน่อยค่ะก่อนไป พี่ฮารุอยากบอกว่าอะไรคะระวังน้ำหนักขึ้นนะจ๊ะ อืม ตารู้สึกว่า คุณจะมีการไปกินบางอย่าง แล้วก็อาจจะน้ำหนักขึ้นก็ได้ หรือคุณอาจจะคิดบางอย่างเยอะเกินไปก็ระวังด้วยนะคะ ความคิดนะ เนี่ย คุณจะอยู่กับครอบครัว แล้วก็เนี่ย ถึงจะเจอเรื่องหนัก แต่คุณก็จะบอกว่าสบายๆยังไหวอยู่นะคะ นี่คือเรื่องราวของคนราศีพิจิกนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ Healing Heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Messagetarotbyta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ